ทุกคน มื้อนี้แม่แก้วนะจ้า สิพามาแกงมะรุมนะจ้าเนาะ นี่ แกงมะรุม น้ำเดือดแล้วเนาะจ้า แม่ค้างน้ำเดือดแล้ว มื้อนี้แกงถ่านนะจ้า ดังไฟดังถ่าน นี่น้ำเดือดแล้ว แม่สิเอามะรุมใส่นะจ้า นี่แกงมะรุมนี่สิแกงใส่เนื้อปลาทูเนาะจ้าเนาะ นี่ปลาร้า แกงมะรุมนี่ต้องใส่น้ำปลาร้าเนาะ ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส อันนี้พริกนะจ้า พริกตำใส่หัวหอม หัวกระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูดจ้า แล้วก็มีต้นหอมค่ะ ต้นหอมนี่แทนนางรักได้นะคะ ถ้าไม่มีนางรักก็ใส่ต้นหอมก็ได้จ้า วันนี้แม่ใส่ต้นหอม เพราะว่าไม่มีนางรัก นี่จ้ะ นี่คอยดูนะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่ น้ำเดือดแล้วนะคะ เทลง มะรุมนี้เราก็ล้างดีๆ ล้างดีๆ เนาะจ้ะ มะรุมเนี่ย เฮาปอกแล้วเฮาก็ล้างสองน้ำเนาะจ้ะ ล้างแบบผิวมันออกเนาะจ้ะ ขี้ฝุ่นไอ้ผิวสิอิหยังมันออกดีๆ ให้สะอาดเนาะจ้ะ แล้วก็ แม่สิเอาพริกลงเลย เอาพริกลงพร้อมมะรุมเลยนะจ้ะ น้ำเดือดๆ ใส่เลย น้ำเดือด เทลง ใส่มะรุม ใส่มะรุมลงไป นี่จ้ะ นี่จ้ะ เป็นแบบนี้เนาะ นี่ใส่มะรุมแล้ว ปล่อยให้เดือด ปล่อยให้เปื่อยเนาะจ้ะเนาะ ให้สุกไปจักครึ่งๆ กลางๆ ซะก่อนเนาะจ้ะ จั่งค่อยเอาเครื่องปรุงเนาะ จั่งค่อยเอาเครื่องใส่ แล้วก็ค่อยเอาปลาทูใส่ นี่จ้ะ แค่นี้นะจ้ะเนาะ ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวแม่สิเอาปลาทูใส่ให้น้ำเดือดก่อนนะจ้า นี่ก็ต้มพอประมาณแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ ต้มมะรุม ใกล้สิสุกแล้วเนาะจ้า แม่ก็เอาชูรสใส่เนาะจ้า เอาชูรสใส่ แล้วก็มีมะขามเปียกเนาะจ้า มะขามเปียกใส่แล้วนี่ มะขามเปียกใส่หน้อยหนึ่งเนาะจ้า แกงมะรุมต้องใส่มะขามเปียกจักหน่อย ให้มันเป็นส้มไปลอยเนาะจ้าเนาะ แล้วแม่ก็สิเอาปลาทูใส่ เนื้อปลาทูใส่เลยเนาะจ้าเนาะ ปลาทูใส่ นี่จ้า แกงใส่ปลาทูมันสิแซ่บนะจ้า แม่บ่เอาโตใส่ แม่แกะเนื้อใส่พอ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ปรุงได้จ้า ปรุงนี่ก็คือเอา มีน้ำปลาร้านะจ้ะ นี่น้ำปลาร้าแม่ตักไว้ เอาน้ำปลาร้าใส่ เทลงเลยจ้า กะว่าพอดีนะจ้าเนาะ นี่ นี่ค่ะ โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่นะจ้าเนาะ น้ำปลานะจ้ะ มีน้ำปลา เอาน้ำปลาใส่จ้ะ แค่นี้ก็พอ เกลือใส่จักหน่อย เกลือแม่ก็ตำใส่กับพริกแล้วเนาะจ้ะเนาะ พอส่ำนั้นก็พอแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ปล่อยให้เดือดอีกจักหน่อยเนาะจ้ะ ก็เป็นอันว่าสุกเนาะจ้ะ สุกแล้ว พอสุกแล้วเราก็เอาไอ้ต้นหอมใส่ ซิมเบิ่งให้มันพอดีเนาะจ้ะเนาะ มักพอดีพองาม มักเค็มมักจาง แล้วแต่เฮาเป็นเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่เฮากินเป็น ถ้ามันอ่อนปลาร้า เฮาก็เอาปลาร้าใส่อีกเนาะจ้า การแกงก็บ่ยากเนาะจ้า แกงแบบแม่นี่ก็ได้ นี่จ้ะ แล้วก็ฝาปิดไว้ก่อน นี่หอมแม่ก็มีอยู่แล้ว หอมแม่ก็มีอยู่แล้ว ถ้าแกงมะรุมสุกแล้ว เฮาก็เอาหอมอันนี้เทลงนะจ้า ก็คือเป็นอันว่าเรียบร้อยนะจ้าเนาะ คือเป็นอันว่าสุก ยกลงมาซิมแล้วก็ยกลงได้กินได้จ้า แม่พามาเบิ่งส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ แค่นี้เนาะ นี่ คนเบิ่งให้เบิ่ง คนให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะจ้า นี่ใกล้สิสุกแล้วนะจ้า มะรุมสดๆ นี่ก็แกงหวานดีเนาะจ้าเนาะ เอาไปแกงเบิ่งนะจ้าเด้อ นี่แม่มัก มะรุมมีประโยชน์ เป็นยาด้วย ยาระบายด้วยนะคะ ระบายอ่อนๆ นะคะ แล้วก็มีประโยชน์ มีเป็นสมุนไพรด้วยจ้า แกงกินได้จ้าเด้อ แค่นี้เนาะจ้าเนาะ แม่พามาเบิ่งแค่นี้เนาะ เข้ามาชมคลิปของแม่แล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแม่นี่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีจ้า